พี่ครับมีมหาลัยไหนอะที่ไม่ต้องรับน้องบ้างอะคำถามของน้องนารุโตะเนี่ยน่าสนใจมากครับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยมีเพียงมสธมเดียวครับ ที่ไม่มีการรับน้องนะครับถัดไปคือมรามที่เขาเนี่ยจะมีซุ้มกิจกรรมให้น้องเข้าครับ แต่เขาเนี่ยไม่บังคับน้องให้เข้านะครับ ส่วนมหาลัยอื่นๆเนี่ยมีการรับน้องหมดเลยครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่บังคับน้องเข้ากลุ่มหรือนั่งโต๊ะนะครับ เว้นคณะวิทย์วะของหลายมหาลัยครับ ที่ยังมีการรับน้องเข้มข้นอยู่นะครับ ส่วนมราชภัฏบางที่เนี่ยก็มีการรับน้องอย่างเข้มข้นเลยครับ ให้น้องเนี่ยไปดูซีรีส์เด็กใหม่ใน Netflix นะครับซีซั่น2มีตอนหนึ่งเกี่ยวกับการรับน้องครับ ของจริงเนี่ยจะคล้ายๆในซีรีส์เลยครับน้องๆสามารถให้กำลังใจพี่ได้โดยการกดติดตามช่องนี้นะครับ และปกติพี่มีไลฟ์สดทุกวันตอนทุ่มครึ่งใน TikTok นะครับ และสุดท้ายพี่ขอให้น้องนารุโตะเนี่ยสนุกสนานกับการเรียนมหาลัยของน้องนะครับ